สวัสดีค่ะ บ้านไร่ใบเขาค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็สามทุ่มโดยประมาณนะคะเมื่อนี้เขากับแพ็คทรงอีกแล้วจ้า อันนี้สร้อยทองนะคะป้าดนอหนึ่งนอนี่คือหลายแท้นอหนึ่งแต่ว่าเบิ่งอันเพียนอเพิ่นพร้อมจะแทงสี่หานออยู่นี่ค่ะต้นหนึ่งพุ่นนะคะ พี่น้องคะสร้อยทอง งามงามพุ่นประมาณสองคืบนะคะ สูงหลายขนาดสูงหลายหนูก็สิตัดใบออกหน่อยนึงนะคะ ตัดตัดใบออก แล้วเราก็ลงปลูกได้เลยนะคะก็สาวส่ำน้อยคือเก่าพุ่นนะมีแต่สร้อยทองล้วนๆเลย อันนั้นเอียงแม่คัตเตอร์ขาวแต่
อันนี้คัตเตอร์ขาว
ไปเมืองคัตเตอร์ขาวป๊าดคัตเตอร์ขาวกะพุ่นนะคะ รากแน่นนะเมื่อนี้ก็ส่งสามเจ้านะคะอันนี้คัตเตอร์ชมพูนี่เนาะ
แม่นคัตเตอร์ชมพูนี่
นี่กับคัตเตอร์ชมพูค่ะ รากแน่นๆเลยนะคะ ปลูกปุ๊บติดปั๊บเลยมักกะเล็ดเอะ
อันนี้มะเขือเทศ
เอออันนี้มักกะเล็ดเดี๋ยวให้เบิ่งมักกะเล็ด
สาวสักหน่อย
อันนี้กับมักกะเล็ดสาวซ้ำน้อยพุ่นนะคะอ่ารากงามขนาดอันนี้คัดแยกหน่อพันธุ์คือเก่าค่ะพี่น้อง คัดแยกหน่อพันธุ์เพื่อที่จะส่งลูกค้านะคะ เอาเฉพาะหน่อที่สมบูรณ์พร้อมลงปลูกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นคัตเตอร์ขาวม่วงเด้คัตเตอร์ม่วง
มีม่วง ม่วงม่วงเท่าไรของสิบ
คัตเตอร์ม่วงกะ
สิบเนาะแถมให้ห้าเป็นสิบห้าแถมให้
ค่ะ อันสั่งหลายสั่งหน่อยเขาก็ส่ง <laughs> อันนี้เพิ่นว่าพื้นที่บ่หลาย อ่า สั่งไปปลูกว่าซั่นอย่างละสิบหน่อพะนะเขาก็ส่งนะคะ ทุกอย่าง แต่ว่าอีกสองเจ้าก็สั่งมาหลายอยู่ค่ะมื้อนี้ก็ออเดอร์ประมาณพันกว่าหน่อนะคะ พี่น้องค่ะกำลังเฮ็ดอยู่ เอาป๊าดลมพุ่นน่ะ คือฝนอีตก
ฝนตกฝนจะมาหอดแล้วเนาะ
ฝนสิมาแล้ว วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ มื้ออื่นก็ส่งไปค่ะ นี่แหละค่ะกำลังสิแพ็คเขาก็สิแพ็คคือเก่าค่ะ อ่า ชั้นแรกก็คือห่อด้วยใบตองนะคะ ชั้นที่หนึ่งสองก็ห่อด้วยกระดาษ อ่าห่อด้วยกระดาษ ไป ขออนุญาตแพ็คต่อก่อนเด้อค่ะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ